หัวจะปวดนะครับ เนื่องจากมี RB นะ ผมขอเรียก RB Dog นะครับ หรือ ตัวที่เข้ากระดานต่างๆไปแล้วนะครับ มันก็มี ARB Shib AI อีก ซึ่ง ตัวเก่านะครับ ก็เรียกว่า ARB Dog นะครับ หรือ AI Dog เนี่ย ก็มีการตั้งชื่อเหรียญมีมที่คล้ายกันนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องดูเหรียญมีมแต่ละประเภทนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ เราก็แนะนำว่า ถ้าลงทุนก็อย่าเกิน$100นะครับ ไม่งั้น เหรียญอะไรที่เป็นเหรียญต้นน้ำบางทีเราก็ไม่รู้อะไรแหละนะครับ ลงทุนเข้าไปเราก็เสียเงินฟรี ดังนั้นวันนี้ก็มีเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อ ARB Shib AI นะครับ เขา ตั้งข้อหานะครับว่าเป็นเหรียญที่ เป็นสแกมนะครับ หรือเป็นเหรียญสแกมเมอร์นะครับ ก็มีการ สงสัยนะครับ